วันนี้ฮะผมมีเรื่องที่ฟังดูแล้วอาจจะย้อนแย้งมาคุยให้ฟังกันนะครับไอ้ Steam Machine ที่เปิดตัวไปไม่กี่วันก่อนเนี่ยคือสเปคจัดว่าไม่ได้เรื่องเลยนะครับแต่ในความไม่ได้เรื่องของมันเนี่ยคนกลับอวยช่ำๆและผมเองฮะก็คิดครับว่ามันอาจจะเป็นผลดีกับวงการ PC Gaming โดยรวมด้วยซ้ำนะฮะ ฟังดูแล้วแปลกๆใช่ไหมผมหมายความว่ายังไงทำไมสเปคห่วยแล้วถึงเป็นผลดีแล้ว Valve เนี่ยเขาใช้อะไรในการตัดสินใจเลือกสเปคเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาเล่าให้ฟังแต่ละส่วนครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆคิดว่าสเปคเนี้ยสำหรับคอมเล่นเกมสักเครื่องถือว่าเป็นยังไงฮะเอาตามแบบมาตรฐานของปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะและย้ำนะครับว่าเป็นคอมที่ต้องเล่นได้ทุกเกมบนความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมต่อวินาที ซี พี ยู ครับเป็น AMD Zen สี่ หก Core สิบสอง Thread ชิปกราฟิกฮะเป็น RDNA สาม ยี่สิบแปด Compute Unit ความแรงก็เทียบประมาณกับ Radeon RX เจ็ดพันหกร้อย เอ็ม นั่นนะฮะ วี แรม ฮะให้มา แปด กิกะไบต์ RAM ระบบให้มาที่ สิบหก กิก แล้วก็ เอส เอส ดี ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ฮะ คือถ้าเราเทียบกับคอมประกอบเนี่ย สเปคอย่างเงี้ยจัดว่าอยู่แค่ในระดับเริ่มต้นแบบงบประหยัดเลยนะครับ แต่พอมาเป็น Steam Machine เนี่ยกลับเป็นกระแส hype จัดๆ คนอยากได้กันเยอะมาก รวมถึงตัวผมเองก็อยากได้เช่นกันนะฮะ และเราจะมาบอกว่าไอ้ Steam Machine เนี่ยไม่ใช่คอม สเปคไม่ต้องเหมือนคอมก็ได้ อันนี้เราพูดอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่า Valve เนี่ยเขาบอกมาเองครับว่ามันคือ พี ซี นั่นแหละครับ มันสามารถใช้งานอื่นได้เหมือนคอมบ้านได้เลยนะครับ และที่สำคัญฮะ มันตั้งใจทำมาเล่นเกมระดับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมต่อวินาที แค่ฟังเนี่ยผมก็งงนะครับว่ามันได้เหรอวะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งฮะที่รอเครื่องอย่างเงี้ยมานานมาก ผมอยากได้ พี ซี ที่ให้ความรู้สึกเป็น Console แบบประมาณว่าเรากลับบ้านมาไม่ต้องมุดหรือว่าเอื้อมไปกดปุ่มเปิดเครื่อง แค่เราคว้าจอยนั่งบนโซฟาสั่งเปิดเครื่องจากจอย แล้วระบบเนี่ยมันก็ไปลิงก์ไปเปิดทีวีเปิด soundbar ขึ้นมาด้วย เสร็จแล้วฮะพอบูตเสร็จเราก็เจอหน้า ยู ไอ สวยๆ เปิดเครื่องเร็ว ไม่ต้องมาคอยรันนู่นนี่เหมือนฝั่ง Windows พี ซี พอ Steam Machine เปิดตัวมาเนี่ยมันก็ให้ความหวังผมฮะว่าจะทำอย่างนี้ได้ แต่ผมเองก็ขัดใจอยู่นิดหน่อยนะฮะก็คือเรื่องสเปคเนี่ยนะครับมันมีหลายอย่างที่ถ้าเป็นคอมบ้านประกอบเองเนี่ยผมไม่มีวันให้ผ่านเด็ดขาดนะครับอย่างแรกที่ผมไม่โอเคเลยก็คือ วี แรม ฮะ แปด กิกะไบต์ ตัวเลขเนี้ยถือเป็นคำสาปเลยนะฮะช่วงที่ผมรีวิวคอมเนี่ยเห็นตัวเลขเนี้ยผมบ่นทุกรอบเป็นตัวเลขที่ชาว พี ซี Master Race เนี่ยเขาเกลียดกันมากฮะ ผมว่าทุกคนคงจำได้เลยฮะ ตอนที่ NVIDIA แล้วก็ AMD เปิดตัวการ์ดจอรุ่นใหม่มา แล้วบางรุ่นยังเห็นว่าให้ วี แรม มา แปด กิกเนี่ย โดนถล่มยับฮะ โอ้โห โคตรกัก เอาเปรียบผู้บริโภคสุดๆ นี่มันปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะโว้ย ไม่ได้ไม่ได้ แปด กิกเนี่ยมันถึงจุดจบแล้ว แต่น่าแปลกนะฮะ พอ Valve เปิดตัว Steam Machine มา คนเราเนี่ยดันใจดีกับ Valve มากกว่า ผมเองก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอย่างนั้นเช่นกันนะฮะ เสร็จแล้วผมก็มาคิดครับว่าเราเนี่ยย้อนแย้งหรือเปล่าวะ คือไม่ใช่ว่าไม่มีคนด่าเลยนะครับ คนที่เขาเป็น PC Master Race ชอบดูสเปคแบบเพียวๆ ไม่ได้สนใจเรื่องแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็ด่าเหมือนกันฮะ จนเป็นประเด็นให้คนเนี่ยมาถกกันเยอะเลยนะครับ ว่าไอ้สเปคอย่างเงี้ยมันกากหรือว่าอ่อนดอยเกินไปหรือเปล่า ลองอ่านแต่ละโพสต์กันครับ น่าเสียดายที่มันสเปคต่ำเกิน คิดไม่ออกเลยว่าใครจะซื้อเครื่องใหม่มาเพื่อเล่นเกมใน Steam ด้วยคุณภาพที่มันต่ำกว่าที่เล่นอยู่บน PC เครื่องเดิม กลุ่มลูกค้าเนี่ยคือใครกันแน่ รอดูคนซื้อ Steam Machine ผิดหวังได้เลย ง่ายๆเนี่ยพวกเขาจะซื้อโน้ตบุ๊กที่ไม่มีแบตเตอรี่ ไม่มีจอ ยกไปไหนไม่ได้ หวังว่าพวกเขาเนี่ยจะสนุกตอนที่เกมมัน crash เพราะว่า วี RAM ไม่พอนะ เขาไม่มีทางได้เล่น สี่ เค หกสิบ เฟรมต่อวินาทีแน่นอน เออ จะว่าไปแล้วสิ่งที่สองคนนี้เขาเขียน ผมว่ามันก็ฟังขึ้นอยู่นะฮะ ให้คิดอย่างนั้นมันก็ได้จริงๆครับ ถ้าคุณมีคอมที่สเปคดีกว่าอยู่แล้ว ไอ้ Steam Machine เนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรครับทำไมคนถึงอยากจะได้คอมที่มันห่วยกว่าเดิมล่ะฮะ นั่นสิ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ คอมที่ผมใช้เล่นเกมอยู่ทุกวันนี้สเปคมันแรงกว่าไอ้ Steam Machine ตั้งเยอะ ทำไมผมอยากได้จังเลยไอ้ Steam Machine เนี่ย อีกโพสต์ครับ Steam Machine อันใหม่ ใช่แล้วชื่อเดียวกับรุ่นแรกที่เปิดตัวไปตอน สิบ ปีที่แล้วเลย และตอนนั้นมันก็พังเละเทะ ดูเหมือนว่า Steam เนี่ยไม่ได้บทเรียนไปเลยนะ ถ้าเขากล้าขายแพงกว่าหมื่นต้นๆเนี่ยยับแน่นอน เท้าความนิดนึงฮะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ คือไอ้ Steam Machine เนี่ยมันเคยเปิดตัวมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ตอนปี สองพันสิบห้า เสร็จแล้วมันก็เละจริงๆ อย่างที่เขาว่านะครับ แต่ผมว่ารอบนี้มันจะแตกต่างกันฮะ รอบแรกครับ Steam Machine มันไม่ใช่ Machine จริงๆนะฮะ มันเป็นเหมือน configuration spec ที่ทาง Valve เนี่ยเขาไปทำร่วมกับแบรนด์ต่างๆเฉยๆ ง่ายๆก็คือมันไม่ได้มีสเปคตายตัว แต่เป็นเหมือนคอมประกอบที่มีสเปคขั้นต่ำเสร็จแล้วเอามา run Steam โอ เอส ยกตัวอย่างครับก็คือ Alienware Steam Machine ฮะสาเหตุที่มันพังไปตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าการรองรับเกมเลยฮะ สมัยนั้นครับเกมมันทำมาเพื่อเล่นบน Windows เป็นหลัก และประเด็นคือไอ้ Steam โอ เอส เนี่ยมันเป็นพื้นฐาน Linux นะครับ คนเขาจะซื้อคอมสเปคเท่า Windows มาเล่นเกมได้น้อยกว่า จะซื้อเพื่ออะไรครับ ต่อให้ Valve เนี่ยจะพยายามผลักดันเต็มที่ แต่เกมยอดนิยมเนี่ยมันอยู่แค่บน Windows คนจะย้ายมาให้ตัวเองลำบากเพื่ออะไรล่ะฮะ หืมฟังมาอย่างเงี้ยบางท่านที่ไม่ได้ตามข่าวอาจจะงงต่อใช่ไหมครับว่าอ้าวแล้วปัจจุบันเนี้ยมันเปลี่ยนไปยังไงไอ้เกมทุกวันเนี้ยมันก็ยังทำมาเพื่อ Windows เป็นหลักอยู่หรือเปล่า ถูกต้องฮะ แต่ในช่วงหลังปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมาเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่า Proton ซึ่งเป็น Compatibility Layer สำหรับการรันเกม Windows บน Linux และมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเลยฮะ จนปัจจุบันเนี้ยการเล่นเกมของ Windows บน Linux เนี่ยมาไกลมากแล้วฮะ จริงอยู่ครับ มันไม่ได้ครบเท่า Windows หรอกฮะ พวกเกมที่ต้องใช้ Anti Cheat เนี่ยมันก็ยังเล่นไม่ได้ หรือบางเกมที่เล่นได้ มันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องมาดูอีกครับว่าใช้ Proton เวอร์ชันไหนถึงจะเข้ากันมากที่สุด ไม่มีทางสะดวกเท่า Windows ที่ลงแล้วเล่นเลยได้หรอกฮะ แต่อันเนี้ยถ้าเราไปเทียบกับ สิบ ปีที่แล้วตอนไอ้ Steam Machine เวอร์ชันแรกเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ ด้วย progress ระดับเนี้ยผมว่าในอนาคตมีแววฮะที่เราจะเห็นเกมบน Linux เนี่ยเล่นได้สมบูรณ์แน่ๆนะครับ และ Steam Machine เนี่ยจะเป็นหนึ่งตัวเร่งให้วันนั้นเนี่ยมาถึงเร็วขึ้นครับ ไม่ต้องอื่นไกลครับ Steam Deck เนี่ย ตอนนี้เป็นเครื่อง handheld gaming ที่ขายดีที่สุดนะฮะ ดีกว่าพวกของฝั่ง Windows ที่ขายกันในไทยอยู่พอสมควรนะครับ ยอดขายของเครื่องอย่างเงี้ยเกินครึ่งแล้วนะครับ คือ Steam Deck ส่วนที่เหลือฮะก็แบ่งกันระหว่าง อาร์ โอ จี Ally Legion Go เอ็ม เอส ไอ Claw เป็นแค่ส่วนเล็กๆฮะ นั่นแปลว่าตอนนี้ Steam โอ เอส มันมาไกลมากแล้ว มีคนใช้เยอะมากแล้วฮะไอ้ Steam Machine เนี่ย ถ้าเราดูกันง่ายๆฮะ มันก็คือเครื่อง Steam Deck ที่ออกแบบมาให้นั่งเล่นอยู่บ้านเฉยๆ แรงขึ้น หก เท่าเท่านั้นเองนะครับ ถ้าคุณกลัวว่าไอ้ Steam โอ เอส จะไม่ได้รับการ support ที่ดี เราที่ใช้เนี่ยเป็นแค่คนส่วนน้อย ค่ายเกมคงไม่สนใจหรอก ก็ทราบด้วยนะครับว่าปัจจุบันเนี้ยเครื่อง Steam Deck ขายไปแล้วเกือบๆ สี่ ล้านเครื่อง ถ้าเขามาลอยแพไม่ดูแลคุณเนี่ย ก็เท่ากับว่าไม่ดูแลคนที่ใช้ Steam Deck เกือบ สี่ ล้านเครื่องด้วยเช่นกัน และอันเนี้ยยังไม่นับ Steam Machine ที่ยังไม่วางขายด้วยนะฮะ ผมถึงว่าไงครับว่ารอบนี้เราก็ไม่ได้เดียวดายเหมือน สิบ ปีที่แล้วนะฮะ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือตอนปี สองพันสิบห้า เราใช้ Windows อะไรอยู่ครับ Windows เจ็ด เข้าสู่ยุค Windows สิบ แล้วชื่อเสียง Microsoft Windows ตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงฮะ ถ้าเราไม่นับไอ้ช่วง Windows แปด เนี่ยนับแค่ เจ็ด กับ สิบ ผมว่าโอเคนะฮะ คนไม่ได้เกลียด Windows เลย ในเมื่อ Windows มันไม่มีอะไรแย่เท่าไหร่ ตอนนั้นเนี่ยคนจะมี motivation ในการย้ายไป Steam โอ เอส ทำไมล่ะฮะ แต่เพื่อนๆดูรอบนี้สิฮะ เราอยู่ยุค Windows สิบเอ็ด แล้วไอ้ Windows สิบเอ็ด เนี่ยมีภาพลักษณ์เป็นยังไงฮะ ฟังมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะคิดว่าผมไม่ค่อยเป็นกลาง อันเนี้ยต้องแจ้งให้ทราบไปนะครับว่าไม่ใช่ไม่ค่อยนะครับ เพื่อนๆเข้าใจถูกแล้วนะครับ ผมไม่ชอบ Windows สิบเอ็ด จริงๆ และผมเนี่ยก็ไม่ใช่คนเดียวด้วยนะฮะ คนจำนวนมากเขาไม่ชอบ Windows สิบเอ็ด เพราะว่ามีการยัดเยียดนู่นนี่เข้ามาเยอะแยะไปหมด ถ้าสมมติไอ้ Windows เนี่ยมันยังเต็มไปด้วย bloatware กับแอปที่เราไม่ต้องการ ภาพลักษณ์ที่เป็นแพลตฟอร์มการเล่นเกมของมันเนี่ยก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะยังไงแล้วฮะ สุดท้ายเราต้องการแค่ โอ เอส เอาไว้รันเกมนะครับ ไม่ได้ต้องการอย่างอื่นที่เขายัดเยียดมาด้วยเลยฮะ คนที่เขาจะย้ายไป Steam โอ เอส ส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาต้องการ Steam โอ เอส หรือว่าเขารัก Valve หรอกนะฮะ แต่เพราะว่าเขาเนี่ยเบื่อความยัดเยียดของ Windows กันมากกว่า และตอนนี้ความเบื่อหน่ายของ Windows เนี่ยมันกำลังมาถึงขั้นสุดแล้วนะครับ พอมี โอ เอส อื่นที่ดูแล้วอาจจะตอบโจทย์เกมเมอร์ได้ เข้าถึงง่ายไม่ต้องศึกษาเหมือน Linux คนก็เลยมีความหวังขึ้นมาครับ เท่านั้นเลยฮะง่ายๆ มากถึงขั้นที่คนเนี่ยยอมมองข้ามเรื่องสเปคไปมองกันที่ โอ เอส อย่างเดียวเลยด้วยซ้ำ Steam Machine เนี่ยมันจึงถูกมองในฐานะแพลตฟอร์มเหมือนกับ Console เหมือนกับ PlayStation เหมือนกับ Xbox ที่คนเขาซื้อเนี่ยไม่ได้ซื้อเพราะว่าสเปคครับ แต่เขาซื้อเพราะว่าแพลตฟอร์มฮะ ในความเป็นจริงแล้วครับ Console เนี่ยสเปคมันไม่ได้สู้ พี ซี ระดับสูงได้เลยนะครับ เล่นเกมแบบสุดทางยังไงก็ต้อง พี ซี ฮะ ถึงเป็นที่มาของคำว่า พี ซี Master Race ไง แต่คนเล่น Console เนี่ยเขาไม่ได้มองกันแค่สเปคเพียงอย่างเดียวครับ เขามองกันแบบองค์รวมมากกว่า ทีเนี้ยเรามาเข้าเรื่องสเปคกันต่อครับ เพื่อนๆดูเอาฮะว่า Valve เนี่ยเขาเคลมมาสูงขนาดไหน เขาเขียนมาเลยฮะว่าเล่นเกมแบบ โฟร์ เค sixty frames per second ได้เลยนะครับ ซึ่งจากสเปคที่ผมว่าไปช่วงแรกเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อนๆลองฟังประโยคที่เขาพูดต่อไปนี้ดูฮะ
Uh, believe is, is a really great four K sixty uh, machine with F S R, with upscaling.
นั่นไงครับ ชัดเลยฮะ เขาเองก็บอกอยู่ว่ามันจะเล่น โฟร์ เค หกสิบ ได้ด้วยเทคโนโลยีอย่างเช่น เอฟ เอส อาร์ หรือว่าการ upscaling เป็นหลักนะครับ เขาไม่ได้ให้คุณเล่นพลังเพียว ไม่ได้กะให้คุณเนี่ย เอาไปเปิด Cyberpunk โฟร์ เค Ray Tracing Overdrive Path Tracing แบบพลังดิบ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ต่อให้คุณใช้ RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ก็ร่วงเหมือนกันนะครับ การ์ดจอใบละแสนยังต้องเอา upscaling เข้ามาช่วยเลย และเครื่อง Steam Machine จิ๋วๆอย่างเงี้ยจะรอดเหรอฮะ เราก็คงต้องยอมรับกับสิ่งที่ได้นั่นแหละฮะ การที่เราจะเล่น Console เครื่องเล็กๆ กินไฟต่ำพัดลมเงียบวางข้างทีวีได้เนี่ย เราจะคาดหวังให้ประสิทธิภาพพลังดิบมันเทียบเท่ากับ เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยก็คงไม่ได้นะครับ และไม่ว่าเราเนี่ยจะชอบหรือว่าไม่ชอบยังไง ยุคนี้มันก็เป็นยุคของ เอ ไอ แล้วนะครับ ถ้าเรายังมองในเรื่องของ budget เนี่ย เราไม่สามารถกำจัดคำว่า upscaling แล้วก็ frame generation ได้เลยนะครับ เพราะยังไงแล้ว สอง อย่างเนี่ย มันทำให้คอมสเปคต่ำๆเนี่ยพอเล่นเกมได้ และฝั่ง Console เขาก็ใช้เช่นเดียวกันครับ แต่กลับกันครับ ถ้าคุณเป็น PC Master Race เป็นคนที่รักพลังดิบ คุณก็ต้องไปมองฮาร์ดแวร์ระดับ High End สิฮะ ซึ่งตลาดตรงนั้นเนี่ยมันก็ยังมีขายอยู่นะครับ ถ้าคุณไม่ชอบภาพวุ้น ไม่ชอบ latency ไม่ชอบ artifact คุณก็ต้องไปเอาสเปคที่มันดันพวกนั้นไหว โดยไม่มีข้อเสียไงฮะ ถ้างบน้อยข้อเสียก็มากเป็นธรรมดานะฮะ และผมเชื่อครับว่ายังไงแล้วไอ้ Steam Machine เนี่ยก็ทำมาสำหรับคนงบน้อยเนี่ยแหละฮะ ไม่ใช่คนที่กะใช้สเปคเนี่ยมันเล่นเกมได้ดีเท่าคอมราคาหลักแสน ต่อมาครับก็คือแล้ว Valve เนี่ยเขาตัดสินจากอะไรทำไมถึงคิดว่าสเปคระดับเนี้ยถึงพอเหมาะสำหรับเกมเมอร์ เพื่อนๆลองฟังดูฮะ
Another thing that we actually looked at is like just the, the Steam hardware survey. Just look, so basically that just gives us a, a good benchmark of where people's home devices are at in terms of performance.
Mm.
And um, the Steam Machine is equal or better than seventy percent of what people have at home.
Yeah.
เขาบอกครับว่าสเปคของไอ้ Steam Machine เนี่ยเหนือกว่าคอมเล่นเกมกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะฮะ โดย Steam เองก็เป็นแพลตฟอร์มเล่นเกมบนคอมที่ใหญ่ที่สุดนะครับ และเขาเองก็มีข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้สเปคแบบไหนบ้าง เขาก็เลยอ้างอิงจากตรงนั้นครับ แล้วก็ทำให้ Steam Machine เนี่ยแรงกว่านั้นอยู่นิดหนึ่ง พอเห็นอย่างเงี้ยก็ทำให้ผมต้องกลับมาทบทวนตัวเองต่อนะครับว่าเราเนี่ยงอแงเกินไปหรือเปล่าอะในเมื่อคนส่วนใหญ่เขาเล่นอย่างนั้นได้ เราเป็นแค่ส่วนน้อยจะหวังให้ Steam ทำสเปคออกมาตามที่เราต้องการเนี่ยมันก็คงไม่ได้ฮะ ถ้าคนส่วนใหญ่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เขาเล่นสเปคที่ต่ำกว่านี้ได้นะฮะทำไม Steam ต้องทำมาเอาใจคนกลุ่มน้อยอย่างผมด้วยนะครับไอ้สเปคที่ผมคิดว่าห่วยเนี่ยมันไม่ได้ห่วยสำหรับคนส่วนใหญ่นะฮะแต่เพราะผมเนี่ยจับคอมแรงกว่านั้นมาแล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าผมกระแดะหัวสูงขึ้นมาสำคัญตัวเองกว่าที่ควรจะเป็น หลังจากที่ผมทบทวนข้อนี้แล้วก็พยายามมองอะไรหลายด้านดูแล้วนะฮะ ผมก็นึกได้ขึ้นมานะครับว่าแท้จริงแล้วที่ Steam Machine ออกสเปคมาอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นผลดีกับวงการ PC Gaming โดยรวมด้วยซ้ำนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นหรอฮะ ง่ายๆครับก็คือเรื่องการ optimization ไงฮะ ยกตัวอย่างครับ ถ้าคนส่วนใหญ่บนโลกเขาใช้ RTX ห้า ห้าศูนย์เก้าศูนย์ คิดว่าคนทำเกมเนี่ยเขาจะพัฒนาออกมาให้เป็นยังไงฮะ ก็คงทำออกมาเพื่อคนใช้ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ใช่ไหมครับ baseline ของสเปคเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ต่ำกว่านั้นคือเล่นได้ห่วย ถ้าเป็น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยคือเล่นได้ปกติ แต่ถ้าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้สเปคต่ำ คนทำเกมก็ต้องพัฒนาออกมาให้ baseline เนี่ยมันเป็นสเปคต่ำไง ตรงๆเลยครับก็คือสมมุติไอ้เครื่อง Steam เนี่ยมันแรงเท่า RX 7600M แล้วมันดันขายดีขายหลายล้านเครื่อง ก็แปลครับว่า Spec Baseline ของวงการ PC Gaming เนี่ยจะต้องเป็น เจ็ดพันหกร้อย เอ็ม คนที่ทำเกมก็ต้องพยายาม Optimize ให้เกมตัวเองเนี่ยมันเล่นไหวกับ เจ็ดพันหกร้อย เอ็ม ส่วนในพวกที่เหนือกว่านี้ก็คือเข้าข่ายเล่นดีไปเลยไง ถ้าค่ายไหนเขากล้าแหลมออกมาพัฒนาเกมให้มันเล่นได้ดีบนแต่การ์ดรุ่นบนอย่างเดียว รุ่นกลางๆเนี่ย Optimize ห่วยแตกก็แน่นอนครับ ต้องโดนด่าขายไม่ได้ไปนะครับ ทุกวันนี้ก็มีบทเรียนให้เห็นมาเยอะแล้วนะครับ เพราะยังไงครับ คนส่วนใหญ่ที่เขาเล่นเนี่ยเขาไม่โอฮะและการที่ Steam Machine เนี่ยมันเป็นสเปคอย่างเงี้ยก็หมายความว่าค่ายเกมเขาต้องทำเกมออกมาให้ Optimize เข้ากับสเปคนี้ไงครับตอนนี้ครับปัญหาของการเล่นเกมบน พี ซี ก็คือคนทำเกมเขาคงไม่รู้หรอกครับว่าต้อง optimize ให้สเปคไหนถึงจะเป็นจุดกลางนะครับมันมีเยอะแยะไปหมดนะครับตั้งแต่เครื่องละหลักหมื่นไปยันเครื่องละหลายแสนในขณะที่ Console เนี่ยมันไม่ต้องคิดมากเกมในยุคเนี่ยมันก็แบ่งกันแค่ยุค PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ เขาก็ทำเกมออกมาเพื่อสเปคนั้นเท่านั้นเองฝั่ง Mac โอ เอส ก็เช่นเดียวกันเลยนะฮะที่มันใช้งานได้ดีเนี่ยเพราะว่าสเปคมันมีอยู่แค่นั้นนะครับคนทำแอปเขาก็ทำเพื่อสเปคแค่นั้นไงฮะเริ่มต้นที่ M Series รุ่นธรรมดาเสร็จแล้วฮะพอเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นเป็นรหัส Max รหัส Ultra ก็ได้ Core มากขึ้นพื้นฐานคล้ายเดิมแต่มีหัวมากขึ้นคนทั่วไปเนี่ย M Series ธรรมดาใช้งานได้ดีคนที่ซื้อรุ่นหัวเยอะ Max Ultra ยิ่งเยอะก็ยิ่งใช้งานได้ดีขึ้นไปอีก ผมหวังครับว่า Steam Machine เนี่ยจะมาเป็นอย่างนั้นเลยฮะ เป็น baseline สำหรับ Gaming PC ให้ค่ายเกมเขา optimize เข้าหา เสร็จแล้วสเปคอื่นๆที่มันเหนือกว่านั้นเนี่ยก็ถือว่าได้ผลดีไปด้วย พอเป็นอย่างเงี้ยต่อให้เราไม่ได้ซื้อ Steam Machine ต่อให้เราใช้ฮาร์ดแวร์ระดับ top of the line เนี่ยเราก็ยังได้ประโยชน์ของการมาถึงของ Steam Machine ด้วยครับ ทีนี้ครับไอ้สิ่งที่ผมว่ามาเนี่ยมันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่า Valve เนี่ยจะขาย Steam Machine ได้ดีแค่ไหน และจะขายได้ดีแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ซึ่งอันนี้เรายังคงตอบไม่ได้นะ แต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าราคาเนี่ยต้องออกมาดี เพราะยังไงแล้วฮะ Valve เขาบอกมาเองนะครับว่าราคามันจะเทียบเท่ากับการประกอบคอมเล่นเกมในสเปคที่ใกล้เคียงกันนั่นแหละสำหรับผมแล้วฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ถ้าราคามันใกล้เคียงกับฝั่ง Windows PC สเปคเท่าๆกันจริงเนี่ยฮะ ผมซื้อแน่นอนนะครับ และคงซื้อรุ่นต่ำสุดเลยนะครับ เสร็จแล้วค่อยมาอัพรอบข้างที่หลัง อย่างเช่นตัว เอส เอส ดี เนี่ยผมไปส่องมาแล้วฮะ มันเป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับ ซื้อรุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกมาก่อนก็ได้ เสร็จแล้วใช้ไปก่อนฮะ ถ้าไม่พออัพเท่าไหร่ก็ค่อยซื้อมาใส่เอง แรมครับก็เห็นว่าเป็น SODIMM S O D I M M เหมือนของฝั่งโน้ตบุ๊กเลยฮะ ของเดิมให้มา สิบหก กิกก็ลองใช้ไปก่อนนะครับ ถ้ามันพอก็ปล่อยอย่างนั้น ถ้าไม่พอก็ค่อยหามาอัพที่หลังก็ได้นะฮะ ยังไงแล้วครับ มันไม่ใช่ Windows นะครับ เราจะเอามาตรฐาน สิบหก กิกบน Windows มาวัด มันก็อาจจะดูด่วนสรุปไปหน่อยฮะ จริงๆแล้วมันอาจจะพอแล้วก็ได้เหมือนกันนะ อีกจุดหนึ่งที่ผมอาจจะให้อภัย Steam Machine มากกว่าคอมประกอบก็คงเป็นเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องภาพเรื่อง Artifact มากเท่าคอมหรอกฮะ เพราะยังไงแล้วไอ้เครื่องเนี้ยผมกะจะใช้กับทีวีอยู่แล้วนะครับ ระยะนั่งมันก็ค่อนข้างห่างนะฮะ ต่อให้ Base Resolution Native ก่อน Upscale เนี่ยมันจะต่ำและ Upscale ขึ้นมาเป็น โฟร์ เค ผมยังไงนั่งห่างหลายเมตร มันก็คงไม่ได้รู้สึกอะไรเท่ากับการเล่นคอมที่นั่งห่างแค่แบบช่วงแขนหรอกฮะ ทั้งหมดนี้แหละฮะ น่าจะเป็นเหตุผลที่ผมและก็อีกหลายๆคนพูดแนวโน้มออกมาค่อนข้างดี ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สุดท้ายแล้วก็คงเป็นเรื่องการขายนะฮะ รอดูรอลุ้นนะครับว่ามันจะมาขายไทยไหม แต่ต่อให้ไม่ขายเนี่ยผมก็ไม่ค่อยซีเรียสนะครับ เครื่องเล็กแค่นี้ตอนเราไปเที่ยวค่อยหิ้วมาเองก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรสักเท่าไหร่มั้ง เรื่องประกันก็คงไม่ต้องกลัวหรอกฮะ เพราะยังไงแล้วไอ้เครื่องพวกนี้มันไม่ค่อยมีอะไรให้พังอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าสุดท้ายมันประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนหาทางเข้ามาทำตลาดในไทยเองนั่นแหละฮะ โดยรวมก็ประมาณนั้นครับ ที่นึกได้และอยากพูดก็มีแค่นี้แหละฮะ ไว้เดี๋ยวถ้ามีประเด็นอะไรคุย ผมจะทำคลิปมาเล่าให้ฟังอีก และถ้าเพื่อนเนี่ยชอบเรื่องที่ผมหยิบมาเล่าก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปหน่อยแล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ